สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ ประจำวันที่ 24 กุมภานะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ขายของเลยนะครับ oatonline เรามีคอร์สนะฮะ eBay Dropship Amazon Dropship eBay Amazon แล้วก็คอร์ส part ของ eBay เนี่ย เราการันตีคืนเงินค่าเรียนเต็มจำนวนนะครับ ถ้าคุณเรียนแล้วขายไม่ได้ ติดต่อสอบถามได้ที่ @oatonline @oatonline นะครับ หรือเบอร์โทร 0661599399 ครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นสินค้าของขายบน eBay ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ อ่ะ เดาดูว่าไอ้นี่คืออะไร ผมว่าหลายๆคนเดาถูกนะ ถ้าผมจะเพิ่มคำใบ้ก็คือกวนๆ เอ๊ะ ใช่ไหม หรือตากแห้งสักอย่างหนึ่งแหละ นะครับ ไม่กวนก็ตากแห้งแล้วนะฮะ อ่ะ ใบ้เลย ไม่ต้องใบ้อะ เฉลยเลยดินะ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่เขาทำแห้งอะนะครับ ซึ่งปริมาณขายนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้1ห่อนะครับ1ห่อ แล้วผมไปคำนวณมาละ มันประมาณ 15 ห่อ มัน14ห่อกว่า ห่อละเมืองไทยนะฮะ ต้นทุน 16 บาท ร้านอื่นอาจจะ 20 ก็ได้อะ 20 คูณ 15 ห่อ ไอ้นี้พักไว้ก่อนนะ 300 เขาขายได้บน eBay นะฮะ 1,928 ครับ ค่าส่งอีก 580 บน eBay ตีไปเลยนะ มีค่าธรรมเนียมนะครับ ประมาณ 20% ให้คูณ 0.8 มันจะหัก 20% ออกไปนะครับ เหลือ 2,000 ต้นทุน โอ้ยผิด 2,600 เอาใหม่ 2,600 ต้นทุนทุเรียนกวนนะ ไอ้ทุเรียนตากแห้งหรืออบแห้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ย 300 บาท ตรงนี้น่ะนิดนึงนะ พอเราเอาราคาขายลบค่าธรรมเนียม ลบค่าสินค้า มันก็จะเหลือค่าขนส่งไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ กำไร ผมบอกเลยอะตีไปเลย ไอ้นี่คนนี้เขาส่งแบบส่งด่วนด้วยนะ ค่าส่ง 1,000 เลยอะฮะ จริงๆไม่ถึง 1,000 ด้วยนะ นี่ผมตีให้ 1,000 เลย กำไรเหลือ 700 อัพ โหดไหม ขายทุเรียนนะฮะ เปิดแอร์หน่อยร้อนเลย ขายทุเรียนนะฮะ ต้นทุน 300 บาท ขายไป 2,500 กำไรประมาณ 700-800 บาท เพื่อนๆก็ ไปลองหาทุเรียนอบแห้งนะฮะ ขายบน eBay ดูบ้าง แล้วก็วิเคราะห์ keyword นะครับ ตลาดมีความต้องการ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะ ขายทุเรียนในเมืองไทยคุณอาจจะขายได้หลายหลายสิบห่อต่อวัน ขายหลายห่อ แต่ว่าขายบน eBay เนี่ย อาจจะไม่ขายดีเท่านะครับ แต่ถ้าออกชิ้นหนึ่งเนี่ย คุณกำไรเลย 700-800 บาท ขายเมืองไทยเนี่ยคุณก็ขายห่อละ 16 บาท ผมไม่รู้ต้นทุนนะ แต่นี่เขาขายห่อละ 16 บาท ต้นทุนอาจจะ 10 บาทนะฮะ แต่ว่าใน Shopee เนี่ยเขาก็แยกค่าส่งไป แต่คุณก็กำไรซองละกี่บาทอะถามจริงเหอะขาย 16 บาท ไอ้นี่ขายห่อเดียว ขายห่อเดียวพอ แล้วก็มันยังมีว่าขายมาแล้วกี่ห่อใช่ไหม อ่ะร้านนี้ขายมาห่อเดียวนะครับ เพิ่งขายมาห่อเดียว แต่ก็กำไร 700-800 นะฮะ เพื่อนๆก็ไปลองหาขายบน eBay ดูนะครับ ไปหา keyword ดู สำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay ของ Oat Online นะครับ ที่อยากได้เฉลย ไปดูเลยว่า keyword อะไรจะได้ไปวิเคราะห์ keyword ต่อ ไปต่อยอดที่ Keyword Planner หา keyword ต่อตามที่เราสัญญากันแล้วว่าถ้าเกิดคุณลงเรียนกับเราเนี่ย เราก็จะเฉลยแชร์ให้ทั้งหมดนะครับ ตามคำสัญญาแล้วก็ดูแลกันตลอดชีพด้วยนะครับ เพื่อที่จะคุณสร้างรายได้ได้ง่ายขึ้น แต่คนที่ดูติดตามช่องนี้ก็ได้เป็นไอเดียฟรีๆไปนะ ก็ไม่ต้องเสียดายอะไรนะครับ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้ลงเรียนอะไรนะ คนลงเรียนเขาก็ต้องได้สิทธิพิเศษอะไรมากกว่าจริงไหมครับ อ่ะ ขอเฉลยได้ที่โค้ด B24022022H1 นะครับ oatonline.com นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจอเราบนเฟซก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเจอเราบน YouTube นะครับ ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ